ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับแจ้งประชาชนว่าสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่าน สาม ช่องทางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสสโดยสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจากทั้งสามช่องทางดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งณที่เลือกตั้งศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอหรือเขตชุมชนใกล้บ้าน สอง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ที่เว็บไซต์สำนักบริการการทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ อาร์ เอ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote และ สาม ตรวจสอบจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน กรณีที่ไม่พบชื่อหรือว่ามีชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อให้ยื่นแบบคำร้องแจ้งเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นนะครับ สำหรับการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผ่านระบบออนไลน์สามารถทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็วเพียงกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักก็สามารถเข้าถึงข้อมูลแสดงรายชื่อที่ตนมีสิทธิ์วันที่เลือกตั้งจังหวัดและเขตที่มีสิทธิ์สถานที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยครับ